สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับตรงกับวันหยุดพักผ่อนของเพื่อนสมาชิกนะ ในวันนี้ก็จะพูดคุยนะครับแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่จะใช้ประกอบการยิงปืนนะได้แก่เรื่องของเครื่องแต่งกายนะครับต่างๆก็คือเรื่องของหมวกเรื่องของแว่นตายิงปืนนะครับเรื่องของที่ป้องกันเสียงหรือว่าที่ครอบหูนะอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการยิงปืนว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ประมาณสักเท่าไหร่นะก็จะพูดคุยกันนะครับในวันนี้และก่อนที่จะลงไปพูดถึงรายละเอียดของอุปกรณ์นะครับก็ต้องขออนุญาตออกตัวไว้นิดนึงว่าผมเนี่ยไม่ใช่นักกีฬายิงปืนแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงแค่ประชาชนพลเรือนนะครับทั่วๆไปที่ชื่นชอบในการเอาปืนเนี่ยไปยิงที่สนามนะดังนั้นในการที่จะพูดแนะนำอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่หาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามตลาดนัดทั่วๆไป นะแต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นขาดไม่ได้ในการที่จะเข้าสนามยิงปืนนะครับก็ต้องชี้แจงไว้เบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะเริ่มต้นนะครับสิ่งแรกสุดที่ควรต้องมีนะเรียกว่า เป็นไฟบังคับเลยนะครับของการยิงปืนก็คือเรื่องของแว่นตายิงปืนนะแว่นแบบนี้นะครับผมไปซื้อที่ ดี ไอ วาย หรือจะไปซื้อที่ Home Pro หรือจะไปซื้อที่ไหนก็แล้วแต่นะครับที่เป็นอุปกรณ์โซนของการก่อสร้างเนี่ย อันนึงเนี่ยก็ตกประมาณสักร้อยกว่าบาท นะอยู่ประมาณนี้นะครับหรือว่าอย่างถูกเลยเนี่ยก็ประมาณสักหลักสิบก็มีในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าไอ้เจ้าแว่นแบบนี้ไม่ต้องใช้ราคาที่สูงมากเนื่องจากว่าถ้าเราเบื่อนะครับรูปทรงนี้นะใส่แล้วเบื่อเนี่ยเราก็เปลี่ยนนะครับไปอีกทรงหนึ่งได้แบบไม่ค่อยเสียดายหรือว่าเกิดบางทีเนี่ยเป็นอุบัติเหตุนะครับเรื่องของการแตกหักชำรุดเนี่ยก็จะไม่ค่อยเสียดายมากนะก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าแนะนำนะครับนิดนึงก็คือน่าจะเป็นแบบ นะเนื้อแว่นเนี่ยให้มันเป็นแบบโพลีคาร์บอเนตนะครับหรือว่าเนื้อพลาสติกก็น่าจะดีนะแต่ถามว่าคนที่ใช้แว่นสายตายิงปืนนะครับปกติเนี่ยใช้ได้ไหมก็ตอบว่าใช้ได้นะครับเพื่อป้องกันนะครับเรื่องของสะเก็ดของกระสุนปืนเนี่ยที่มันจะกระเด้งกลับมานะป้องกันดวงตาไว้นะครับอันนี้ถือว่าจำเป็นเพราะนั้นสรุปนะครับตรงนี้ไปหาซื้อได้หลักร้อยทั่วๆไปนะครับใช้ได้เลยนะและอุปกรณ์ต่อมานะครับที่มีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญมากๆก็คือเรื่องของเครื่องป้องกันเสียงนะครับเป็นธรรมดาเลยอันนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้นะหรือถ้าเผื่อว่าอยากจะให้ดีขึ้นมาหน่อยนะครับก็อาจจะใช้เป็นแบบที่ตัดเสียงยิงปืน แต่ว่ามันก็ไม่ตัดเสียงพูดนะครับมันจะมีไมโครโฟนอยู่นะครับตรงนี้ใส่ถ่าน ตรงนี้ก็ราคาที่ผมซื้อเนี่ยประมาณสัก ประมาณพันต้นๆนะครับอยู่ในช่วงนี้นะประมาณพันต้นๆนะครับมันจะมีวงจรขยายเสียงอยู่หรือถ้าเผื่อว่าหาดีๆเนี่ยก็อาจจะเป็นหลักประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย ก็มีนะครับแบบนี้นะก็ใช้ได้นะครับหรือถ้าสมมติว่าสองแบบนี้ไม่มีนะครับถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยก็ใช้นะครับเป็นจุก ที่อุดหูนะครับพอดีผมไม่ได้เตรียมมานะเป็นจุกสีส้มๆนะครับที่มีเชือกคล้องอยู่อันละประมาณสัก ยี่สิบกว่าบาทไม่เกินนี้นะครับก็ใช้ได้แต่ขอให้มีเครื่องป้องกันนะครับเครื่องป้องกันเสียงอันนี้สำคัญนะสรุปนะครับจะใช้แบบไหนก็ได้นะตั้งแต่ยี่สิบนะครับจนกระทั่งถึงหลักพันต้นก็ใช้ได้เหมือนกัน นะที่ป้องกันเสียงนะครับและอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับที่มีความสำคัญแต่ก็อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่ถ้ามีก็จะดีกว่านะครับนั่นก็คือเรื่องของหมวกยิงปืนนะหมวกยิงปืนเนี่ยก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับอย่างเช่นใบนี้ผมก็ซื้อที่ย่านวังบูรพาเป็นยี่ห้อโคนะครับหรือจะเป็นหมวกแล้วแต่เรานะครับแล้วแต่ความชอบถ้าสมมติว่าไม่มีนะครับหมวกแบบนี้ก็คือใช้หมวกทั่วๆไปนะครับที่มีปีกด้านหน้านะแบบนี้ใช้ได้นะครับราคาก็หลักร้อยนะอันนี้ก็คือเป็นหมวกของชมรมยิงปืนแทคติแอร์นะครับของครูเอกให้มาก็สามารถใช้ได้นะครับขอให้มีปีกนะด้านหน้านี้นะครับเพื่อป้องกันเรื่องของปลอกกระสุนนะครับ เช่นนะเช่นนะครับถ้าสมมติว่าผมใส่เฉพาะแว่นตา อย่างเดียว ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ยิงปืนทั่วๆไปนะ ปั้ง มันจะมีปลอกกระสุนเนี้ยเด้งมานะครับปึ๊บผ่านตัวไป บางจังหวะนะครับยิงไปปั้งนะครับตกใส่หัวบางจังหวะนะครับยิงไปปั้งเนี่ยมันดีดเข้ามาที่หน้าเรานะครับแล้วพอมันตกมาที่หน้าเนี่ยถ้ามันพ้นไปก็ดีแต่ถ้าเผื่อว่ามันค้างนะครับระหว่างช่องนี้ ตรงแว่นนะครับมันมีช่องอยู่นะถ้ามันตกเข้าไปตรงนี้โอ้โหรับประกันว่าปวดแสบปวดร้อนแน่นอนนะครับเพราะปลอกกระสุนเนี่ยค่อนข้างร้อนนะดังนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่ามีเจ้าตัวหมวกเนี่ยมันก็จะป้องกันเราเนี่ยอีกชั้นหนึ่ง นะได้อีกชั้นหนึ่งนะครับพอยิงไปเนี่ยปั้งเนี่ยมันตกเข้ามามันก็จะไหลออกไป นะป้องกันนะครับเรื่องของปลอกกระสุนเนี่ยเข้ามาที่ดวงตาของเรานะก็ดีนะครับ เป็นส่วนหลักๆเนี่ยสามส่วนนะครับสรุปอีกทีหนึ่งก็คือเรื่องของแว่นตานะซื้อได้ทั่วไปนะครับราคาประมาณสักหนึ่งร้อยบาท นะหรือร้อยกว่าๆไม่เกินสองร้อยนะครับประมาณนี้ต่อไปก็คือเครื่องป้องกันเสียงนะครับก็คือใช้ตั้งแต่ที่เป็นจุกอุดหูเนี่ยได้เลยประมาณสักยี่สิบกว่าบาทนะครับจนกระทั่งถึงหลักร้อยนะครับแบบนี้หรือว่าจะแบบเป็นตัดเสียงนะครับก็หลักพันเนี่ยก็ใช้ได้ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะแล้วแต่นะครับของเพื่อนสมาชิกว่าจะสะดวกเนี่ยอย่างไรนะครับแบบไหน นะได้หมดนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของหมวก นะไอ้เจ้าตัวหมวกนี้นะครับก็สำคัญนะแต่ถามว่าจำเป็นไหมก็อาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แต่ก็สำคัญนะครับมีก็ดี ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะก็ประมาณนี้ครับถือว่าเป็นการแนะนำนะครับในเบื้องต้นสำหรับคนที่จะเข้าไปที่สนามยิงปืนอุปกรณ์เหล่านี้มีความสำคัญเหตุผลที่ต้องมีอุปกรณ์เหล่านี้นะครับเพื่อ safety ตัวเองนะครับเพื่อป้องกันตัวเองเนี่ยจากอุบัติเหตุนะที่เราไม่คาดคิดนะเกี่ยวกับเรื่องของการยิงปืนนะครับก็ช่วยได้ส่วนหนึ่ง วันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ